แต่น้ำท่วมน้ำขังนี่ถ้ามันไม่เยอะเราจัดการได้เราขุดคู เหมือนที่ปักใต้นี่เขาจะยกร่อง อ่าแล้วก็ที่ไอ้ภาคกลางนี่ก็ก็ยกร่องให้สวนส้มเก่าอ่ะเขาปลูกปาล์มมันก็มีร่องเก่าอยู่แล้วนะ มันเหมือนที่ปักใต้เป็นที่เป็นที่นาส่วนใหญ่ก็จะทำนาปีกันทีนี้ก็ก็เลิกกันแหละก็มาปลูกปาล์มปลูกข้าวมันไม่คุ้ม ก็เราไปซื้อของเวียดนามกินคุ้มกว่า ใช่ไหมเซลล์ถูกอย่างเงี้ยทำไปเลยใช้โซลาร์เซลล์กลางวันมันก็ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้หลายปี แล้วก็ปั๊มน้ำมันนี่ไม่เหมือนข้าวนะ ข้าวนี่โอ้ปลูกทุกปีปีสองครั้งเหนื่อยตากแดดตากฝนอ่าลูกหลานไม่ยอมทำเพราะมันไปตากแดดแล้วมันดำใช่ไหมโดนโคลนเล็บก็ดำหมดลูกหลานใครจะไปทำเดี๋ยวนี้เด็กอ่ะมัน มันทำทำมั้ง เออแต่ถ้าปั๊มน้ำมันเหรอ โอ้ยปลูกทีเดียวเสร็จปีหลังๆไม่ต้องทำอะไรแล้วกลับมาดูอย่างเดียว เออไปคุมตอนใส่ปุ๋ยให้ดูหน่อยถ้าไม่ไปคุมเดี๋ยวปุ๋ยก็หายหมดแล้วเพราะปุ๋ยแพง ลงไปดูนี่แล้วตอนเก็บเกี่ยวก็ไปคุมหน่อยเก็บเกี่ยวได้กี่ตันแล้วอย่าให้คนมาขโมยผลผลิตตอนที่ยังไม่ได้เก็บ แล้วก็เก็บให้เก็บลูกร่วงอะไรให้หมดส่งโรงงานให้หมดดูตรงนั้นเนี่ย สองอันนี้สำคัญสุด แล้วก็เราเก็บเกี่ยวเดือนหนึ่งกี่ครั้งสองร้อยสาม
สองครับ
นะ สองครั้งนี้นะ
ครับ มันมันยังเล็กอยู่ครับที่ที่แถวเนี้ย
อ๋อแต่จริงๆก็สองครั้งนั่นแหละแต่แต่ถ้าทำเองนะสามสามสามครั้งเลยเก็บเรื่อยๆ
เพื่อ
เออแล้วก็ขายเรื่อยๆเดือนนึงสักสามครั้ง เห็นไหมไปอยู่ตอนเก็บเกี่ยวสามครั้งปุ๋ยกี่เดือนใส่ครั้ง ผมไม่คือปุ๋ยนี่ต้องใส่บ่อยๆนะทุกพืชไม่เฉพาะปาล์มอย่างเดียว ปุ๋ยยิ่งทียิ่งบ่อยแบ่งใส่ทีละนิดอ่ะดีสุดๆแม้แต่ปาล์มเรายังเข้าใจว่าปาล์มที่ใส่สองครั้งพอนะ แบ่งไปห้าหกครั้งปีเนี่ยปีละครึ่งอ่าสองสองสองเดือนใส่ครั้งครั้งละครึ่งกิโลอ่ะดีมากๆเลย เรากินข้าววันละกี่มื้อ เราอดไปสามมื้อเราอยู่ได้ไหมแต่เราอดไปสามวันเราอยู่ได้ไหม เราสิ่งมีชีวิตพืชมีสิ่งมีชีวิตไหมแต่พืชมันอดได้นานกว่าเพราะมันมีสะสมอยู่ในดินแต่มันก็จำกัดนั่นแหละฝนตกมามันก็ชะล้างหมด พืชก็เหมือนกันใส่ทีนิดใส่บ่อยๆดีสุดๆนี่หลักการใส่ปุ๋ย ใส่ให้ เอาผมนึกอะไรออกผมพูดไปนะใส่ ให้ถูกชนิดปุ๋ยปริมาณเหมาะสมให้มันสมสมดุลกันถูกเวลาแล้วก็ใส่ให้ถูกที่ด้วยนะ อย่าไปใส่เป็นแถบเยอะๆใส่ในทรงพุ่มแล้วกระจายสัมผัสดินมากที่สุดใส่ในขณะที่มีความชื้น ปุ๋ยต้นทุนสูงใช่ไหมคือต้นทุนปลูกปาล์มนี่ปุ๋ยหลังจากปลูกไปแล้วค่าปุ๋ยเยอะสุดปุ๋ยโดยทั่วไปเนี่ยเราซื้อมาร้อยกิโล ถ้าเฉลี่ย มันจะได้ประโยชน์กี่กิโล คือมันดูดไปกินได้จริงๆแค่กี่กิโล เราใส่ไปร้อยกิโลเข้าไปอยู่ที่ต้นปุ๋ยดูได้จริงๆกี่กิโล อันนี้มีคนวัดมีคนทำสถิติ ป้า ตอบบ้างเดี๋ยวป้าจ้องผมดูดิ เดามาก็ได้ ถ้าเราใส่ร้อยกินได้สิบห้า มีส่วนเนี่ยใส่ไม่ดีมันไปหมดอ่ะ
ไปเซยเลยอ่ะ
โอ้ย
มาโบกับมันน่าจะ
นั่งรถเมื่อยเมื่อยหลัง
มัน
ที่เขาทดสอบโดยเฉลี่ยทั่วๆทั่วๆไปนะ เขาใส่ไปร้อยส่วนใหญ่ที่เป็นประโยชน์เชื่อหรือไม่ว่าต้นปาล์มมันดูดไปได้แค่สามสิบกิโล จากร้อยกิโล หรือว่าถ้าสิบกิโลมันก็ดูดไอ้มันเอาไปใช้ในต้นได้สามกิโลตรงนั้นศูนย์ศูนย์ศูนย์เสียหมด ศูนย์เสียไปทางไหนบ้าง ระเหย เออระเหยระเหิดเหมือนกับเราใส่ยูยูเรียปุ๋ยน้ำตาลใครเอาปุ๋ยน้ำตาลยูเรียไปใส่ต้นต้นปาล์ม ยูเรียปุ๋ยน้ำตาลขาวๆที่ใส่ในน้ำละลายที่เขาใส่ผักอ่ะ ใครเอาไปใส่ปาล์มมั้ง นี่แกบอกเรื่องการสูญเสียคือระเหยแต่ถ้าจากปุ๋ยที่เป็นเม็ดๆก็เรียกว่าระเหิด ถ้าระเหยคือน้ำจากน้ำ ถ้าจากของแข็งมันระเหิดแล้วเราได้กลิ่นเนี่ย ได้กลิ่นเป็นกลิ่นเหม็นๆเหมือนกับอะไรนะ นั่นแหละถ้าจมูกเราได้กลิ่น มันสูญเสียไปแล้ว
คุยแล้วแล้ว
โลกมองเงิน
ถ้าเราได้กลิ่นก็คือปุ๋ยแหละมันมาสัมผัสจากจมูกเรา แล้วก็มันหายไปมันระเหิดแล้วทีนี้ไอ้พวกยูยูเรียที่เวลามันลงดินมันจะสูญเสียมันจะชาล้างมันละลายน้ำดีฝนตกทีตามหมดเลย ลงไปใต้รากใต้ดินนู่นแล้วลงไปด้านข้างไปลงคู นี่คือการสูญเสียที่เยอะ รากยังไม่ทันดูดเลยไปหมดหมดแล้ว ยิ่งเราใส่ทีเดียวนะ ไปสองครั้งอันนี้ครั้งหนึ่งใส่เสร็จฝนลงปุ๊บไปหมดแล้ว มันกินมันยังไม่ได้ทันกิน แล้วก็ปุ๋ยเราเราใส่ดินที่รากมันไม่ได้ดูดพอรากไม่สัมผัสปุ๋ยแล้วมันจะกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะดูดอย่างนี้ไม่ใช่ พอรากไปสัมผัสปุ๋ยนะ ยิ่งเราใส่ปุ๋ยเข้มๆรากตายหมดเลย รากที่มันกินอาหารที่เราเห็นรากอะมันไม่ใช่รากนั้นนะรากที่มันดูดจริงๆอะ ต้องใส่แว่นขยายดูกับตาเปล่าไม่เห็น เล็กๆแล้วมันจะดูด อย่างที่เราเห็นเป็นรากใหญ่ๆๆๆเป็นรากส่งอีกทีนึงแล้วมันจะมีรากก็เรียกว่ารากขนอ่อนมองกับตาไม่เห็นหรอกเล็กๆมันสำหรับดูดปุ๋ย แล้วเวลารากเล็กๆอันนี้เวลาไปสัมสัมผัส รากพอไปสัมผัส มันต้องไปจับกับดิน พวกดินเนี่ยดินดีๆก็ อย่าไปลูกถ้าลูกลังกรวดมันจับไม่อยู่ ก็เลยก็เรียกว่าดินดีลักษณะไงมันไปจับพอไปจับแล้วมันจะเป็นโครงสร้างเป็น มันจับกับดินน่ะในรูปอีกรูปแบบหนึ่ง นะมันสร้างเป็นรูปใหม่รากตรงนั้นไปสัมผัสถึงจะดูดได้ รากไปสัมผัสปุ๋ยโดยตรงปุ๋ยในรูปแบบที่เราใส่เนี่ยสูตรที่เราใส่เนี่ยมันไม่ได้ดูดได้เข้าโดยตรง เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่นี่ต้องมีความชื้น ชื้นแล้วก็ใส่ให้จับกับดินเยอะที่สุดให้มันสัมผัสกับดินเยอะที่สุดก็ใส่บ่อยๆ มันจะลดความเสี่ยง รากก็ตายน้อยจับกับดินเยอะน้ำก็พาน้อย ใส่ให้ได้ใส่ไปร้อยกิโลให้มันได้สักห้าสิบหกสิบกิโลให้ให้มันกินอ่ะ ปุ๋ยมันแพงด้วยอย่าเอาไปทิ้งไปขว้าง ยิ่งเราไม่ไปไม่ไปดูเองนะจ้างนะเชื่อเออหนึ่งปุ๋ยหาย ปุ๋ยกิโลหลายบาทใช่ไหมเรารู้ได้ ว่าใส่ไปเราก็เราก็ไม่รู้ใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้อาจจะแบ่งใส่ครึ่งหนึ่ง อันที่สองมันหนักอะปุ๋ยอะ ก็มีต้นริมถนนนั่นแหละใกล้ๆอะไรมันได้ปุ๋ยข้างหลังมันไม่ได้ปุ๋ยหรอก อันนี้คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาใส่ปุ๋ยใส่เอง ทีนี้จะปลูกปาล์มไหมเนี่ยที่พูดมาเนี่ยนี่เงินก็คิดให้แล้วนะเนี่ย
<laughs>
ถ้าให้น้ำ ไม่ต้องพูดถึงโซล่าเซลล์เท่าไหร่ได้เท่าไหร่หมื่น
หมื่นกว่าบาทหมื่นหกหมื่นห้า
เออแล้วไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยมันใช้แสงอ่ะพอติดตั้งเสร็จก็แล้วกันอยู่ได้ตั้งนานต้นทุนก็ต้องลงเพิ่ม ก็ใส่ไปเลย แล้วก็ปลูกปาล์มเสร็จนาปรังยังทำได้เลยอยู่ระหว่างแถว เห็นว่าที่ที่โอ้แต่ป้าก็ไปหาที่ที่ เช่าพอได้กำไรก็ค่อยๆค่อยๆซื้อ ใช่ไหมมันต้องเก็บ นี่ผมก็เก็บตั้งหลายปีที่จะมีเงินเหลือที่มันจะมาซื้อแถวเนี้ย เออได้คิดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อมา
บริษัทบ้างเงินเก็บเลย
ถ้าซื้อเยอะๆนี่ไร่แสนนี่ต่อรองได้อยู่แล้วเข้าไปแปดแปดเก้าหมื่น
<laughs> คิดเองคิดเอง <laughs> ต่อนะ
เอาเราซื้อมาเป็นขนาดใหญ่ร้อยไร่สองร้อยไร่ เห็นไหม กำไรไร่เลย ถ้าสมมติว่าผมได้กำไรไร่ละเอา สามหมื่นก็รดน้ำ สุทธิสามหมื่นสามหมื่นสิบปีไร่ละสามแสน สิบปีผมลงทุนห้าปีคุ้มทุน คุ้ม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  แต่ต้องให้น้ำใช่ไหมก็ เดี๋ยวไปหาขาหุ้นก่อน เออช่วยต่อที่สองโรงงาน เห็นไหม นะใคร ที่จะปลูกเลย มีใครบ้างที่มาฟังนี่มีแผนที่จะปลูกแล้ว ผมไม่ได้บอกถูกว่าจะปลูกแล้วต้องทำยังไงก่อนดูตรงไหนก่อนทำยังวางวางแผนยังไงปลูก ถ้าคิดจะปลูกทำยังไงวางแผนยังไงจะจะปลูกก็ได้ผลผลิตสูงมันต้องเริ่มตั้งแต่ต้นนะ คือต้องวางแผนให้ให้ดีแล้วมันจะดีระยะยาวเพราะมันปลูกไปแล้วอยู่ได้ยี่สิบสามสามสิบปี ถ้ามาทำทีหลังบางอย่างอาจจะทำได้ยากแต่ถ้าวางแผนเอาไว้ก่อนนะ
ทีได้เธอต้นนี่แหละ
โอ้ย
เพราะมันไม่ได้ปลูกหนึ่งปีมันปลูกปีเดียว
ลงทุนหลายแล้วตอนนี้
เปิดให้หน่อย
จบ
กูโลหวย
ลงทุนเยอะแล้ว
เยอะก็ตามได้สีเจ้าของบริษัท
นั่นแหละ
อุ้ย
ลงทุนหลาย
แล้วก็เสีย
ถ้าปลูกซีราด ต้นเตี้ยทางสั้นเอา แปดจุดแปด พอ แปดจุดเจ็ด ก็ได้ แปดจุดแปด บริษัท สี่หมื่นไร่ปลูกอยู่ แปดจุดแปด อะ
เอาเลยเด้อ
ผลผลิตเท่ากันเลยกับปลูก เก้าจุดเก้า แต่ได้ผลผลิตเยอะกว่าเพราะต้นมันเยอะกว่า แล้วที่แรงๆอย่างนี้นะ แรงๆอย่างนี้ปลูกถี่ได้ แล้วก็พันทางสั้นพิเศษก็มี ให้ปลูก จุดห้า แต่ทางมันสั้น ถ้าโต จะ ไอ้ศิลาดมันทนแรงต้นมันเตี้ยทางมันสั้นทลายมันกลางๆตอนเล็กๆมันอาจจะไม่งามอาจจะทลายเล็กแต่ตะลำเยอะแต่มันโตมาหน่อยสี่ห้าปีมันก็โตตามต้น พอห้าหกเจ็ดปีนี่พันธุ์อื่นสู้มันไม่ได้หรอกทลายมันก็ใหญ่ขึ้นแต่มันกลางๆโรงงานเนี่ยชอบไอ้คนเก็บก็ชอบเพราะมันไม่หนักแต่ทลายมันเยอะ ต้นมันเท่ากันทุกต้นนะนะเรียบ ทางสั้นต้นโตและเท่าทุกต้นผลผลิตเหมือนกันทุกทุกต้นงามมาก อืม
นี่งาม
แล้วที่ที่ที่มาฟังนี่จะถามอะไรบ้างต้องการรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนี่
โลก
นี่ เราไม่ได้ปลูกอันนี้เขาคำนวณนั้นให้แล้วนะปลูกแล้วได้เงินเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่ดีกว่าปลูกข้าว ยิ่งมีน้ำอย่างนี้นะโซลาร์เซลล์ก็ถูกก็ปลูกให้เถอะ แล้วก็ ปลูกมาปลูกปาล์มเนี่ยลูกหลานมันเอาเพราะมันได้เงินมันไม่ต้องดูมันดูเป็นครั้งคราวมันอาจจะมาเก็บเงินอย่างเดียวเลยประมาณนี้ มันดูง่ายไฟติดมันยังไม่ตายเลย แต่ปาล์มน้ำมันเนี่ย เพียงแต่ผลผลิตมันหยุดไปน่ะ มันทำง่าย พวกอ้อยพวกนี้เด็กๆมันไม่ทำกันหรอก นาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ป่าให้ไม่
แต่ถ้าปาล์มนี่สบาย ดูก็ง่ายทำอะไรก็ง่าย
ไม่เสือ
เอา ทีนี้ จะถามอะไรว่า แล้วส่วนใหญ่ทำอะไรจะปลูกอะไรครับปลูกอะไร
ไม่นี่บ่
ปลูกยาง
ปลูกยางเป็นส่วนใหญ่ไหม ส่วนใหญ่เลยแล้วยางที่ปลูกนี่ใส่ปุ๋ยไหม
เป็นหยัง
ใส่ยังไงครับ นี่ผมมีความรู้เรื่องยางอยู่แถวนู้นยาง
ใส่ใส่ร่องมัน
อ่ากี่กิโลปีนึงต้นหนึ่งหรือว่าใส่ยังไง
ก็ไม่ได้คำนวณแต่ว่าประมาณ ดินห้าไร่ดินห้าไร่ครึ่งนี่ใส่ ตอนมันยังเล็กยังไม่ได้ฉีดนะ ปีละหกกระสอบ
ปีละหกกระสอบมีกี่ต้น
สามร้อยแปดสิบต้น
สามร้อยแปดสิบปีละหกกระสอบอ่า ห่างเท่าไหร่ระยะระหว่างต้นระยะแถวหกคูณสี่หรือว่าเจ็ดคูณ สามคูณเจ็ดเสร็จสามยี่สิบเอ็ด ไร่แล้วก็หกใช้หกกระสอบหกห้าสามสิบกระสอบถึงห้าสิบกิโลสามร้อย สี่กระสอบอ่าสูตรจำสูตรได้ไหมปุ๋ยที่ใส่ อ๋อ
ยาง เราตกใจ
<laughs> ยาละ
ใส่ยาร่าหมดเลยหรือเปล่า
ของแพง ของดี
ทำไมเลือกใช้ยายาร่า ใครใครใครบอกว่าดี
<laughs>
โอ้จะใส่ยาร่าหมดเลยเหรอเนี่ย
ตื่นเต้น
ราคาราคามันแพงเขาก็เลยว่ามันดีค่ะ
ตื่นเต้น เนอะ มันแพงเลย
โอ้คนแถวนี้หัวสูงจังใช้ยาร่า
<laughs>
ข้าวยังใส่ยาล่าเลยค่ะข้าว
ข้าวมีใส่ยาร่าเลยแถวนี้ แล้วข้าวถูกไหม
ก็ดกค่ะ
ข้าวนาปรังนี่เป็นลูกดีใช่ไหม โอ้ โอ้ยดีดีจริงๆนะ ขายขายปุ๋ยเหรอ
ป่ายาล่า
โอ้ แล้วแล้วแล้วทำไมใช้สูตรเดียวกับผมอ่ะไม่ใช้ยี่ห้อเดียวกับผมอ่ะ ผมใช้ยาร่าเหมือนกันนะ คิดถูกแล้วแหละ คือโอกาสที่จะปลอมปนมันน้อย แล้วสาเหตุที่ยาร่าแพงกว่าสูตรอื่นผมไม่ได้ขายยาร่านะแต่ผมใช้ของเขา เพราะอะไรรู้ไหมที่มันแพงกว่าเจ้าอื่นกันนะแพงกว่านิดหน่อยแต่พอคิดถึงความเสี่ยงเรื่องการเป็นประโยชน์จริงๆอะมันดีกว่า เพราะอะไร ยาร่านะโอ้ยนี่ขายยาร่านี่เฮ้ยไอชาติ อัดไปดีเลยเดี๋ยวไป หาคอมมิชชั่นเนี่ยยาร่าหน่อย โอ้แถวนี้นี่ยาร่าเกือบทั้งหมดเลยนี่ ยาร่า อันที่หนึ่ง คนคุมนี่ชาวต่างประเทศ ไอ้พวกชาวฝรั่งมันเข้มอยู่แล้วมันแยกกับปุ๋ยไข่มุกคนละปุ๋ยนะไอ้ยาร่ามันแยกกันแล้ว แล้วก็สูตรนี้มันเชื่อถือได้มันจะไม่มันจะไม่ปลอมมันจะมีคุมคุณภาพเป็นขั้นเป็นตอน แล้วทีนี้ที่มันแพงจริงๆคือคุณภาพปุ๋ยปุ๋ยสูตรเดียวกันเอายาร่าเอาสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือว่าสิบหก สิบหก สิบหกเอาสูตรเดียวกันนะ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นของยายาร่าเห็นไหมไอ้ตัวอาหาร สมมติว่าสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนี่ก็คือในร้อยกิโลมีไนโตรเจนถึงสิบหกกิโลมีฟอสฟอรัสสิบหกกิโลมีโพแทสเซียมสิบหกกิโล ถ้าสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะ ถ้าเป็นยาคือถ้าทุกสูตรนี่ คือมันไอ้กรมก็ต้องรับรองนะสิบหก สิบหก สิบหกมันต้องถูกกฎหมายนอกจากปุ๋ยสูตรไม่ถึงเหลือสิบห้า สิบหก สิบห้า อ่าอันนี้สูตรจะไม่ถึง หายไปหนึ่งร้อยหายไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเนี่ยร้อยในร้อยกิโลหายไปหนึ่งกิโลนี่เยอะนะคิดเป็นเงินเยอะ ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆแบบมันซื้อถ้าหายไปเขาจะส่งห้องแลบ ห้องไอ้เคมีแล้วก็ถ้ามันขาดเขาจะปรับปรับเป็นเงินปรับไอ้ผู้ขายอะปรับเยอะด้วยแพง เอาก็ปุ๋ยมันไม่ถึงเกรดถ้าปุ๋ยไม่ถึงเกรดก็พูดง่ายๆก็คือปุ๋ยปลอมแต่ยายาร่านี่ถ้าสุ่มนี่ แม่น ตรง แล้วก็รูปของปุ๋ย เกรดมันเท่ากันนะแต่รูปของปุ๋ยที่พอใส่ในพืชและพืชดูดเป็นประโยชน์อะ ของยาร่ามันจะดีกว่าเขาแต่นี้มันลงรายละเอียดลึก หมายถึงว่าปุ๋ยเนื้อเท่ากันแต่มันอยู่ในรูปของตัวนู้นอยู่ในสารนี้สารนี้ข้างในอะมันไม่เหมือนกัน มันก็ค่อยปล่อยการสูญเสียอะไรพวกนี้ความเป็นประโยชน์กับพืชจะดูดไปได้ง่ายกว่าของยาร่า โอ้นี่พูดอย่างนี้เนี่ยยาร่ามาได้ยินนะ มันพาไปเลี้ยงมือใหญ่ๆเลยแหละ โอ้แต่เก่งจริงๆนะคนแถวนี้ ใช้ยายาร่าไอ้ทุเรียนที่ปลูกปลูกก็ผมบอกให้ใช้ยาร่าความเสี่ยงมันน้อย อันนี้เราพูดถึงไหนแล้วไปออกไปขายยาร่าเลย
<laughs>
โอ้ยนึกอะไรก็ออกนั่นแหละเพราะมันไม่มีไอ้นั่นเลย เอาเรื่องยางกับปาล์ม ส่วนใหญ่จะปลูกยางกันยาง